สวัสดีค่ะ เจอกันในคลิปสั้นๆนะคะ เก็บผักกุ่มใต้แสงเดือนจ้า ดู เห็นไหม เห็นไหมทุกคน เดือนอยู่ตรงนู้นค่ะ เสียดายที่ไม่เดือนเต็มดวงนะคะ เดือนครึ่งเสี้ยวนะคะ ก็น่าจะเป็นเดือนขึ้นนั่นแหละ แต่ค่อยๆขึ้นไปนะคะ จนกว่าจะเต็มดวงนั่นเอง ก็ขอบคุณทุกคนที่กด Subscribe นะคะสำหรับเพื่อนใหม่ที่มาเจอคลิปนี้ขอให้โชคดีนะคะ ยังไม่ได้กด Subscribe กดกระดิ่งด้านบน ติดตามกันก็กดรัวๆเลยจ้า คนสุโขทัยไกลบ้านนะคะ คนไทยในต่างแดนค่ะ เราก็เจอหลากหลายโหมดนะคะ ทั้งโหมดมาดามเก็บผักในปัจจุบัน แล้วก็โหมดทำสวน มาดามทำสวน มาดามชวนกินนะคะ แล้วก็มาดามพาเที่ยวนะคะ มีน้อยเหลือเกินที่เราลงคลิปพาเที่ยว แต่ไม่เป็นไรจ้ะ กดไปโลด <laughs> เจอกัน ทุกโหมดจ้ะ บ๊ายบาย